สวัสดีครับก็กลับมาพบกับวิดีโอนะครับที่จะมาแนะนำทิปและก็เทคนิคนะครับการใช้งานคอมพิวเตอร์ ในชีวิตประจำวันนะครับ ซึ่งเราก็จะนำทิปและก็เทคนิคดีๆนะครับมาฝากท่านเป็นประจำนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการสร้างโฟลเดอร์นะครับใน ใน โปรแกรม Windows นะครับด้วยวิธีการ เขาเรียกว่ากด one click นะครับกดครั้งเดียวนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเวลาเราสร้างโฟลเดอร์นะครับหลายท่านอาจจะสร้าง มีวิธีการสร้างโดยการใช้วิธีการ CLICK ขวานะครับ CLICK ขวา แล้วก็ไป เลือก New แล้วก็ ไปที่โฟลเดอร์นะครับซึ่ง ซึ่งเวลาเราทำอย่างเงี้ยนะครับนะเราจะเสียเวลาไปถึง สามสี่ขั้นตอนนะครับก็คือขั้นตอนที่หนึ่งก็ CLICK ขวาตรงนี้นะครับ ไป New นะครับแล้วก็ไปเลื่อนหานะครับแล้วก็ไปเลือกโฟลเดอร์นะครับเพื่อสร้างโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมานะครับ แต่ในโปรแกรม Windows นะครับท่านสามารถที่จะ สร้างโฟลเดอร์ใหม่ได้ง่ายๆนะครับโดยการ CLICK ครั้งเดียวนะครับ โดยท่านไป CLICK ตรงนี้นะครับ New Folder ตรงนี้นะครับ ปั๊บแค่นี้ท่านก็ได้โฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับ อยากสร้างโฟลเดอร์ใหม่ CLICK ตัวนี้ครั้งเดียวนะครับ ไม่ต้องไป CLICK ขวาหลายครั้งนะครับกดตัวนี้ครั้งเดียวปั๊บนะครับก็จะได้โฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ลองเอาไปใช้ดูนะครับมันจะช่วยลดเวลาการทำงานของท่านได้นะครับอันนี้เป็นเทคนิค เล็กๆน้อยๆนะครับนำมาฝากนะครับสำหรับวันนี้นะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในครั้งหน้าครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กันนะครับสวัสดีครับ